สวัสดีค่ะ กลับมาที่ช่อง Somsom Orasa นะคะ วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะคะ ที่เราได้กลับมาเจอกันที่ช่องของส้มเอง และก็ขอบพระคุณทุกท่านด้วย ระหว่างที่ส้มไม่ได้ลงคลิปบทความต่างๆเพิ่มเติม ก็ยังมีหลายๆท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง แล้วก็คอมเมนต์เข้ามารวมไปถึงแสดงความคิดเห็นต่างๆ ที่เป็นเรื่องที่ดีด้วยนะคุณผู้ฟัง คือส้มจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบอ่านคอมเมนต์จากทุกๆท่านที่พิมพ์เข้ามาค่ะ เพราะว่าบางทีการที่ส้มสื่อสารออกไป มันก็เป็นการสื่อสารทางเดียว แต่เวลาที่มีหลายๆท่านที่เข้ามาฟังแล้วก็คอมเมนต์ตอบกลับส้มกลับมาด้วย ส้มก็จะทราบแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของคนที่กำลังฟังอยู่ว่ารู้สึกอย่างไร หรือในสถานการณ์ที่คุณเจอมันเลวร้ายหรือว่าดี คุณเห็นด้วยกับบทความนี้หรือไม่ หรือบทความนี้ไปสะกิดใจใครหรือว่าสอนใจใครด้วยหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ส้มรู้สึกว่าอย่างน้อยการที่เราสื่อสารออกไปด้วยเสียงโดยที่ไม่มีภาพนะคะ สื่อสารด้วยเสียงจะทำให้หลายๆคนเข้าใจ และก็สามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้ รวมไปถึงตัวส้มเองก็นำมาปฏิบัติใช้ด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้นะคะเช่นเคยส้มก็มีบทความดีๆมาฝากให้กับทุกๆท่านนะคะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ คุณเคยหรือไม่ที่ใช้คำพูดแย่ๆในเวลาที่คุณอารมณ์ไม่ดี เพราะเมื่อเวลาผ่านไป เรายังเปลี่ยนอารมณ์ให้มันดีขึ้นได้แต่เราไม่สามารถเปลี่ยนคำพูดแย่ๆที่พูดออกไปแล้วได้เลย เมื่อความโกรธกระทบใจ อย่าแลกเปลี่ยนโลกที่สวยงามกับความสะใจแค่ไม่กี่วินาที ชีวิตของเราสั้นเกินไปที่จะเสียเวลากับความทุกข์ เพราะแค่เราจะทำในสิ่งที่เราชอบ เวลายังไม่พอเลย ความสุขอยู่ที่ตัวเราคิด ชีวิตอยู่ที่เราปั้น ความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้างและทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง เมื่อเสียสิ่งสำคัญไป แล้วยังหายใจต่อได้ จึงรู้ว่าแท้จริงแล้ว สิ่งนั้นไม่ได้สำคัญจริง ถ้าในเมื่อไม่มีสิ่งที่เราชอบ เราก็ควรชอบสิ่งที่เรามี เพราะว่าในโลกใบนี้ไม่มีใครได้ทุกสิ่งอย่างใจหวัง แต่ก็จะไม่มีใครหรอกที่จะพลาดหวังทุกสิ่งไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำมีแง่ดีและงดงามอยู่เสมอ ขอแค่เรามองให้เห็น ถ้ามองเห็นเราก็จะมีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า อุปสรรคที่ผ่านมาให้ถือเป็นบททดสอบ ถ้าความสุขคือคำตอบ ยิ่งทดสอบคำตอบยิ่งชัดเจน อย่าทุกข์ก่อนเจอทุกข์ อย่าทุกข์เมื่อมันผ่านไปแล้ว ให้ทุกข์แค่ตอนทุกข์ และเรียนรู้ทุกข์และทุกข์ที่สุด จะหลุดเพราะใจไม่ยึดทุกข์ สิ่งที่ทำร้ายเราไม่ใช่คนที่เปลี่ยนไป แต่เป็นตัวเราที่ไม่เข้าใจว่าทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลง แต่ก่อนเคยคิดว่ามีรักจะมีความสุข วันนี้ได้เรียนรู้ว่าไม่มีรักก็มีความสุขได้ เราไม่ต้องเก่งกว่าใคร แต่เป็นคนที่มีความสุข เป็นชีวิตที่ธรรมดาก็พอ ไม่ต้องมีความรักที่ดีที่สุด แต่จงรักคนที่อยู่ข้างๆให้มากเท่าที่เราจะทำได้ เราไม่ต้องรวยที่สุดในโลก แค่มีเงินพอกินพอใช้ เราไม่ต้องมีรถแรงๆ เพื่อให้คนอื่นอิจฉา แต่มีจุดหมายที่อยากจะไป และไปใช้ชีวิตกับมันให้เพียงพอ ไม่ต้องไปสนคำพูดของใคร แค่รู้ว่ามันดีกับเราก็ลงมือทำ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ชีวิตไม่ต้องไปสนคำพูดใคร แค่รู้ว่ามันดีกับเราก็ลงมือทำ ทำแล้วไม่ให้เดือดร้อนคนอื่น จงรู้ว่าโลกนี้มันกว้างใหญ่ ก็ต่อเมื่อเราได้ออกเดินทาง จะรู้คุณค่าของอะไรในสักอย่าง ก็ต่อเมื่อเราได้เสียมันไป จะรู้ความหมายของฟ้าหลังฝน ก็ต่อเมื่อเราผ่านพ้นมันมาได้ จะรู้ว่ายังมีเรื่องอีกมากมาย ก็ต่อเมื่อเราเปิดใจยอมรับมัน จะรู้ว่าในหนังสือมีอะไรบ้าง ก็ต่อเมื่อเราได้ลองเปิดอ่าน จะรู้เวลาของดอกไม้บาน ก็ต่อเมื่อเราเฝ้าตามอยู่อย่างนั้น จะรู้ว่าเสียงหัวเราะมันมีค่า ก็ต่อเมื่อเราเสียน้ำตาในสักวัน จะรู้ถึงความในใจของกันและกัน ก็ต่อเมื่อเราได้พูดมันออกไป จะรู้ว่าอะไรที่เรียกว่าคิดถึง ก็ต่อเมื่อในความคิดคำหนึ่งมีใครสักคน จะรู้ความหมายในคำรักสักหน ก็ต่อเมื่อมีใครบางคนทำให้หวั่นไหว จะรู้ว่าค่ำคืนนี้คงไม่เงียบเหงา ก็ต่อเมื่อทุกเรื่องเล่าได้มีโอกาสบอกไป จะรู้ว่ามีเธอเท่านั้นที่ฉันมีให้ ก็ต่อเมื่อทุกครั้งที่เขียนอะไรลงไป จะมีภาพเธอในใจที่เกิดขึ้นมา ชีวิตของทุกคนในโลกใบนี้มีความแตกต่างกัน บางคนชีวิตดีมีความสุขทุกอย่าง กิน เที่ยว พักผ่อน บางคนเช้าๆมากับความสบายใจ จิบกาแฟและอาหารในโรงแรมหรูๆ หรือรีสอร์ทกับธรรมชาติที่สวยงาม บางคนมีงาน มีเงิน เหลือพอใช้ชีวิตแบบสบายๆ บางคนตื่นเช้ามาชมนกชมไม้ ไม่ต้องรีบร้อนกับชีวิต บางคนเช้ามาวุ่นๆกับสามีและลูกๆ แต่ชีวิตก็ยังมีความสุข บางคนเช้ามาวุ่นวายกับตัวเอง เตรียมนู่น เตรียมนี่ ก่อนไปทำงาน บางคนกำลังดีใจ ใกล้เวลาออกเวรแล้ว อย่างคุณหมอ คุณพยาบาล รวมไปถึงพี่ยาม บางคนตื่นมาในโรงพยาบาล รอ รอ แล้วก็รอ รอวันที่ความเจ็บปวดจะดีขึ้น บางคนกำลังรอซื้อข้าวถุง แกงถุง แบบประหยัดประหยัดราคาไม่แพง เพื่อกินมื้อนี้และมื้อหน้าให้เพียงพอกับเงิน1 เดือน บางคนนอนข้างถนนใต้สะพานลอย รอแสงแดดยามเช้า เพื่อไปเก็บของเก่าขาย บางคนต้องตื่นตี 3ตี 4มาขายของเพื่อหาเลี้ยงชีวิต บางคนเร่ร่อนเดินไปกินไป นอนไปอย่างไร้จุดหมาย บางคนตื่นเช้ามาต้องนั่งคิด วันนี้จะไปหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ ค่าเช่าบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าผ่อนบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ และค่าใช้จ่ายรายวัน ชีวิตช่างแตกต่างกันจริงๆ แต่ละคนมีโอกาสไม่เหมือนกัน โอกาสของชีวิตมันต่างกัน คนที่มีอยู่แล้วก็อย่าประมาทกับการใช้ชีวิต คนที่ชีวิตต้องดิ้นรน ก็ต้องทนกันต่อไป เราอาจจะพ้นทุกข์ในวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็เป็นได้ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ อย่าเอาแต่ตัดพ้อว่าชีวิตยาก เข้าใจว่าบางครั้งมันเหนื่อย ท้อ สิ้นหวัง น้อยใจกับวาสนา เกลียดในโชคชะตา จนอยากจะออกจากการเป็นตัวเอง คิดใหม่ ถ้าชีวิตน่าสงสารพอแล้ว แล้วจะเหยียบย่ำมันไปถึงไหน ทำไมไม่กอดตัวเองให้แน่นๆด้วยสติ และเผชิญทุกอย่างไปด้วยกัน ทนุถนอมจิตวิญญาณของตัวเอง เหนื่อยน้อยกว่าการร้องขอให้คนอื่นมาประคับประคองความรู้สึกตลอดเวลา เหนื่อยก็พัก หนักก็ค่อยๆวางลง ไม่ใช่เราคนเดียวที่ต้องเจอกับความลำบาก ถ้าคนที่ลำบากกว่าเขายังไม่ตาย แล้วเราจะท้อจะบ่นจะสาปแช่งตัวเองทำไม ชีวิตไม่ได้วัดกันที่จุดเริ่มต้น แต่วัดกันที่ระหว่างทางว่าใครแกร่งกว่าใคร ไม่ว่าจะเกิดอะไร อย่าท้อ อย่าถอย เพราะการเดินถอยหลังยากกว่าการเดินไปข้างหน้า จบลงแล้วนะคะสำหรับบทความดีๆในวันนี้ที่ส้มนำมาฝากให้กับทุกๆท่านค่ะ ระหว่างที่ส้มอ่านไปในใจก็คิดตามทุกคำพูดไปด้วยนะคะ หวังว่าวันนี้หลายๆท่านจะชื่นชอบในบทความดีๆที่ส้มนำมาฝากและในช่วงท้ายนะคะ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วถือว่าคุณก็เป็นครอบครัวของส้มคนหนึ่งที่เราติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบ ส้มก็อยากจะประกาศข่าวดีค่ะ ในวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้นะคะ ส้มจะแต่งงานแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะมาบอกแฟนคลับหรือว่า FC ที่น่ารักทุกท่าน หลายๆคนที่ติดตามบทความดีๆในช่อง Somsom Orasa มีความสุขไปกับส้มด้วย ดีใจไปกับส้มด้วย แล้วก็แน่นอนว่าส้มจะนำภาพสวยๆนะคะ มาฝากให้กับทุกๆท่านที่ติดตามช่องของส้มแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ส้มด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปใหม่คลิปหน้าบทความดีๆจะเป็นเรื่องอะไร ส้มจะรีบลงให้กับทุกๆท่านได้ติดตามรับฟังกันนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ